ผมมีเวลาให้ดูคลิปนี้แค่ 16 วินะครับ 16 วิของผมเนี่ยทำอะไรได้บ้าง เพื่อจะบอกให้คุณรู้ในสิ่งที่ผมกำลังเสนอ 16 วิเปลี่ยนชีวิตหนู ผมเริ่มเลยนะครับ หนูเป็นลูกเก้ง แม่ถูกล่ามากิน จับหนูมาขาย หนูรอดเพราะมีคนใจดีซื้อหนูมา ส่งหนูมาอยู่ที่นี่ ห้วยทราย ได้โปรดเมตตาแล้วก็เลี้ยงดูหนูด้วย ขอฝากสนับสนุนโครงการพ่อแม่อุปถัมภ์ด้วยนะครับ และบูธสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยทราย 16 วิของผมหมดแล้วครับ พบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลงหรือถูกซื้อขาย แจ้งได้ที่หมายเลข 1362 ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดซับติดตามคลิปใหม่ด้วยครับ ขอบคุณครับ